ผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเรามีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะกับบริษัทลีกิจเจริญแสงนะคะผู้ผลิตและจำหน่ายหลอดไฟและอุปกรณ์ประหยัดพลังงานไฟฟ้า LeKise(เลคิเซ่ค่ะได้มีการจัดงานแถลงข่าวครบรอบ 44 ปีนะคะและมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์เครื่องทำน้ำอุ่น LeKise(เลคิเซ่ด้วยนะคะเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะบริษัทลีกิจ เจริญแสงนะคะก็ได้ จัดงานแถลงข่าวก้าวเข้าสู่ปีที่ 45 นะคะพร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์เครื่องทำน้ำอุ่น LeKise(เลคิเซ่จำนวน 3 รุ่นค่ะซึ่งเน้นความปลอดภัยคุ้มค่าทนทานและตอบสนองความต้องการแบบมีระดับด้วยดีไซน์ที่สวยงามนะคะซึ่งในปีที่ผ่านมาผลิตภัณฑ์เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีมูลค่าทางการตลาดประมาณ 2,200 ล้านบาทค่ะและคาดว่าจะเติบโตเพิ่มอีก 11% นะคะอีกทั้งทีมงานวิจัยของ LeKise(เลคิเซ่กรุ๊ปได้ทำการศึกษาวิจัยมาหลายปีแล้วจึงเป็นโอกาสอันดีที่ LeKise(เลคิเซ่จะขยายการดำเนินธุรกิจสู่กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอีกทั้งยังเป็นการรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก 3 ปีข้างหน้านี้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่ 45 นะคะอย่างน่าจับตามองค่ะของทางด้านผู้ผลิตและจำหน่ายหลอดไฟและอุปกรณ์ประหยัดพลังงานไฟฟ้า LeKise(เลคิเซ่นั่นเอง